คือบอกได้เลยว่าเรื่องสร้างแบรนด์เนี่ยนะ เอาจริงๆนะ หลายๆ digital agency อ่ะจะเน้นแต่เรื่องการยิง ad คนที่ทำงานกับไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือลูกค้าของเราจะรู้เลยว่าบริษัทเราเนี่ยคือยิง ad โคตรเก่ง แต่เราไม่เน้นเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
เพราะเรื่องที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากการยิง ad อ่ะมันคือเรื่องอะไร มันคือเรื่องของลูกค้า
อืม
มันคือเรื่องของการเฮ้ยลูกค้าจะกลุ่มไหน สื่อสารยังไงให้โดนกลุ่มนี้ ให้คนกลุ่มนี้แบบชอบเรา ให้คนกลุ่มนี้รักเรา แล้วพอสื่อสารกลุ่มนี้เสร็จ แล้วเราจะทำคอนเทนต์ยังไง
อืม
เรื่องความใส่ creativity เข้าไปเรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องที่จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่มองข้ามเลยแหละ ลูกค้าเนี่ย 80%มองข้าม Digital Agency ส่วนใหญ่ไม่เน้นเรื่องนี้
อืมใช่
พอเขาไม่เน้นเรื่องพวกเนี้ยเขามาเน้นเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการยิง ad
อืมใช่ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันยิง ad ไปแล้วมันก็เลยขายไม่ได้
อืม
พอขายไม่ได้เสร็จลูกค้าก็เลยระเหตุมาหาเรา แล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมยิง
อืม
ad เสียตังค์เดือนละเป็นแสนทำไมยอดขายกลับมาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
คนที่ win คือมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
ใช่
<laughs> คือมาร์คซักเคอร์เบิร์กคือรับไปหมดเหมือนเป็นเจ้ามือไงเหมือนเป็นเจ้ามือรวบไปเลย
อ่า อืม
แต่ว่าจริงๆ อย่างของลูกค้าเราเงี้ยบางเจ้านี่คือเงินยิง ad น้อยมากนะใช่ไหม
อืมใช่
ตังยิง ad นี่คือเดือนหนึ่งแบบ10,000 20,000อะไรคือน้อยๆอ่ะแต่ก็คือสามารถแบบเฮ้ยแบบทะลุเป้าของเขา อย่างเช่นบางเจ้าอาจจะแบบเอ้ยเป้าเป็นยอดขาย
อืม
บางเจ้าอาจจะเป็นเป้าเป็นเรื่องอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องการสร้าง community หรืออะไรก็ตาม
อืม
คือแบบมันก็คือแบบได้ผลตอบรับดีมากทั้งที่เงินยิง ad น้อยมาก
อืม
ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เรื่องการตลาดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามเพจ NinaDigital นะคะ หรือถ้าอยากให้ทีมของคุณหนิงนีน่าช่วยดูแลการตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจคุณ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ